ทำไมคุณไม่มีความสุข มีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนไว้ว่า คนจนบอกว่า มีเงินแล้วจะมีความสุข คนรวยบอกว่า ถ้ามีเวลาก็จะมีความสุข คุณพิการบอกว่า ถ้าเดินได้จะมีความสุข คุณตาบอดบอกว่า ถ้ามองเห็นได้ก็จะมีความสุข คุณขอทานบอกว่า ขอเพียงมีข้าวกิน ก็มีความสุขแล้ว คุณป่วยบอกว่า ถ้ามีชีวิตล่อไปได้ในครั้งนี้ ก็จะมีความสุขแล้ว ผมอยากจะบอกทุกคนที่เห็นคลิปนี้ว่า วันนี้พวกเรามีเงิน แม้ว่ายังมีไม่มาก มีเวลายังเดินได้ ยังวิ่งได้ ยังมองเห็นโลกที่สวยงามใบนี้ได้ ยังมีข้าวกินทุกมื้อ และยังมีชีวิตที่อยู่ดี แล้วทำไมล่ะครับ พวกเราจึงไม่มีความสุข ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขซะ ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆก้าวเดินต่อไป เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเองนะคะ